มอบความสุขปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับงาน KORAT Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกตื่นเต้นกับเครื่องเล่นนานาชาติจากสยามคาร์นิวัล พบกับถนนคนเดิน เลือกซื้อสินค้าโอท็อป พืชผักเมืองหนาว พร้อมของอร่อยมากมาย ถ่ายภาพกับสวนดอกไม้นานาพันธุ์ ร่วมเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่ ชมพลุอลังการ และคอนเสิร์ตจากศิลปินดังทุกวัน เที่ยวสนุกได้ทั้งครอบครัว ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกันที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีครับพวกเรา Indigo นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ พบกับพวกเราได้ที่งาน KORAT Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ครับผมงานจัดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดโคราชหรือนครราชสีมา
เย้
เวลาประมาณ
สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ อากาศหนาวๆบรรยากาศดีๆดนตรีดีๆ
ทำไมฮะ
พร้อมกับเพลงใหม่ของพวกเรา Indigo ชื่อเพลงขุดนะคะ
ซ้อมมาเยอะๆนะครับ เราเจอกันนะครับในวันนั้นทุกเพลงของ Indigo ครับ
สวัสดีครับพวกเราแว่นใหญ่และโมนิกครับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้อยากชวนชาวโคราชทุกคนครับ
มาเจอกันที่งานเขาดาวโคราชนะคะ หน้าศาลากลางจังหวัดค่ะ
ครับรับรองว่ามันกันแน่นอนครับ
สนุกแน่นอนเจอกัน
สวัสดีครับไอซ์ศรัณยูนะครับ อยากชวนทุกคนมาเจอกันกับไอซ์นะครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ จะไปร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ที่งาน KORAT Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ เจอกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ อย่าลืมนะ สามสิบ ธันวาคม แต่ว่าวันอื่นๆก็ยังมีนักร้องอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยากให้มาเจอกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราโตโน่ and The Dust นะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ พวกเราอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาร่วมเขาน์ดาวน์กับเรานะครับ ที่งาน KORAT Winter Festival and Countdown สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ เชิญชวนนะครับ มากันเยอะๆเด้อ
สวัสดีค่ะ มีจันทิราค่ะ วันที่ หนึ่ง มกราคมนี้นะคะ มาเจอกับมีจันทิราและใหญ่ใหญ่เดอร์แบนนะคะ ได้ที่งาน KORAT Winter Festival and Countdown นะคะ งานจะขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดโคราชนะคะ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ